แข่งวิ่งนะ มาขึ้นเมื่อกี้วิ่งจากหลังบ้านไว้หน้าบ้าน
บาเต้
นี่
อยากไม่ให้ที่บ้านบาทำมีอยากไม่ให้ที่บ้าน
หัวแหก
อยากไม่ให้พี่
แข่งวิ่งเมื่อกี้แล้ววินนิ่งล้ม
อยากไม่ให้ บ้านบาต้ามีดินนะ
แข่งวิ่งเมื่อกี้แล้ววินนิ่งล้มไปไม่ฟิว
จิปปีจิปปีจิปปี
มาแข่งวิ่งกัน เริ่มจากตรง ฝั่งนู้นเลยอะไม่ฟิวเดี๋ยวติวเตอร์ไปวางกล้องก่อนแป๊บ มีรถน้ำแข็งมาด้วย นี่คนดูให้ด้วยนะมิฟิวจะถอดรองเท้าหรือจะใส่รองเท้า
ไม่แน่นอนครับ
ไม่ใช่
ไม่ถอด
เพื่อความเท่าเทียมผมก็จะไม่ถอดรองเท้าเหมือนกัน เอาจริงๆก็อยากถอดนะมันเร็วขึ้น และรองเท้าโอ้มันลื่นตอนแรกรองเท้าลื่นมาก ใครที่หนึ่งคนดูให้ด้วยเราไม่เห็นนะ
ใช่ ขอถอดรองเท้าเลยกันนะ
ได้ ให้ติวเตอร์ถอดด้วยหรือให้ติวเตอร์ใส่ โอเคมาถอดรองเท้าทั้งคู่ เมื่อกี้ไม่ฟิวได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับคนดูจ้า
คนดู ใครได้ที่หนึ่งบอกด้วย
แม่
ใครได้ที่หนึ่งบอกด้วย
ใส่รองเท้าดีกว่า
ติวเตอร์ใส่ด้วยไป
แม่
ไป มาไม่ฟิว ไม่รู้เสมอไหมอะ ยังถ่ายคลิปอยู่ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มิฟิวชนะหรือเปล่า
ลากขาลงไปแบบนี้
มิฟิว คนไหน ใครก่อนชนะหรือว่า เข้าเส้นชัยก่อนชนะ แต่ปกติเขาว่าจะ เมื่อกี้เผลอชะลอตอนท้ายอ่ะน่าจะเสมอมั้ง เริ่มหมดแรงแล้ว ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ แบบ โอ้โห รอบนี้มิดฟิลด์ชนะขาดเลยไหมอ่ะ มิดฟิลด์ชนะทุกรอบเลยหรือเปล่า
ต้องมาดูสิ พี่เตอร์อาจจะชนะมั้งนะ
ไม่รู้ว่าใครชนะถ้าคนดูรู้นะ บอกหน่อยนะครับ
พิมพ์มาบอกด้วย
นี่ครับ ผมเสื้อไมค์ครับตัวนี้ครับของมิดฟิลด์เสื้อน้ำเงินอันนี้นะครับ ของผมเสื้อนี้ นี่ดูด้านข้างได้เลย ดูด้านข้าง ใครชนะบอกด้วย มา
อาติ
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ นะครับ
ปัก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 
เดี๋ยวมิดฟิลด์ตามธรรมเนียมช่อง YouTube ช่องเรา
ใช่ไม่ปกติ
มิดฟิลด์ยกเว้นคลิปโปรโมทอะไร
ใช่ โอเค
กดติดตามด้วย